หนุ่มเมกาหนุ่มเมกานะคะ บอกว่าคุยกับหนุ่มเมกาวันแรก โทร call มาหาเลย เขาบอกว่า ถ้าโทร call หาได้ไหม ถามแบบนี้เนาะ แล้วน้องก็เลยบอกว่าจะฟังกันรู้เรื่องไหม เขาบอกว่าไม่เป็นไร ขอให้เห็นหน้า แบบนี้เขาคิดยังไงคะในการเจอกันครั้งแรกใช่ไหม คือ มันคือความอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าว่าเฮ้ยจะเป็นแบบในรูปจริงๆหรือเปล่า จะเป็นแบบในที่โพสต์เอาไว้หรือเปล่า คุณเคยมีความรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยเจอหนุ่มที่เรารู้สึกถูกตา ต้องใจนะคะ แล้วเราอยากจะ call หา อยากโทรหาเนี่ยโค้ชเอมเนี่ยไม่ได้เลยนะ ถ้าผู้ชายที่รู้สึกว่า ดึงดูดฉันสุดๆ <laughs> แล้วฉันรู้สึกว่าเขาหล่ออะอะไรแบบนี้นะคะโค้ชเอมจะรีบอยากขอ video call ทันทีนะคะ เพื่อที่เราอยากจะรู้ว่าหน้าเขาเวลาที่ video call มา มันจะหล่อจริงเหมือนในรูปไหม ผู้ชายเหมือนกันเขาก็อยากจะเห็นเราเหมือนกันค่ะว่าตัวเราอะเวลาที่เขา call มาเนี่ยมันจะเหมือนในรูปหรือเปล่า แล้วยิ่งถ้าเหมือนในรูปนะ แล้วเขามีความชอบคุณเบื้องต้นนะคะ เขาจะ happy มากเลย เขาจะรู้สึกมีความสุขแล้วยิ่งจะติดคุณนะ ต่อให้จะสื่อสารไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร แค่ได้ video call มาแล้วเห็นหน้า แค่ได้ยิ้มก็จะเกิดการเขินนะคะ เกิดการที่แบบว่า ชอบอะไรแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ ผู้ชายบางคนนะคะ ผู้หญิงสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง แต่ผู้หญิงเนี่ยมีอัตลักษณ์หรือว่ามีความที่แบบว่ามีเสน่ห์อยู่ในตัวแบบค่อนข้างสูง สามารถที่จะสยบผู้ชายได้เหมือนกัน แล้วทำให้ผู้ชายรู้สึกแบบอยากจะมาเจอชีเร็วๆ อย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ